อาวุธของจีนได้มีการนำไปใช้เยอะในอินเดียและปากีสถานที่มีการปะทะกันในรอบนี้ และปรากฏว่าอาวุธของจีนเนี่ย pass with flying colors คือใช้ได้ดีทีเดียวพูดง่ายๆเป็นอาวุธของปากีสถานซึ่งมาจากจีนนะฮะ น่าจะเป็นระบบการสอยพวกโดรนพวกอะไรด้วยนะ เป็นเครื่องบินรบ เจ สิบ Fighter Jet ที่ปากีสถานเอามาโชว์ ปากีสถานเนี่ยซื้อยุทโธปกรณ์จากจีนเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสทดลองใช้สักเท่าไหร่ จนมาถึงในรอบนี้ได้มีโอกาสทดลองใช้ในการรับมือกับอินเดีย และปรากฏว่าทั้งเครื่องบินรบทั้งระบบการสอยโดรน ใช้ได้เลยนะฮะ เครื่องบิน Chengdu เจ สิบ Vigorous Dragon เนี่ยนะเป็น Chinese Multipurpose Fighter Jet ปรากฏว่าได้รับการทดสอบการลองใช้ในรอบนี้ คือผมจะบอกว่าไอ้สิ่งที่อเมริกาทำได้เก่งกว่าจีนที่ผ่านมาคือเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็เครื่องบินรบ แต่ถ้าเกิดเครื่องบินรบของจีนในรอบนี้ปากีสถานเอาไปใช้แล้วมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นการทดสอบเครื่องบินรบของจีนเนี่ยแหละว่าในสมรภูมิจริงเนี่ยสามารถใช้แล้วมีประสิทธิภาพไหม พูดตามเนื้อผ้าคืออเมริกาเก่งที่สุดในการทำเรือรบ แล้วก็ทำเครื่องบินรบ แล้วก็มีเยอะสุด ถ้าจีนจะแซงหน้าสหรัฐในการเป็นมหาอำนาจทางการทหารของโลก จีนก็ต้องมีเครื่องบินรบ แล้วก็มีเรือรบที่ดี แล้วก็เยอะไม่น้อยไปกว่าอเมริกา คราวนี้การที่จะมีเยอะเท่าสหรัฐเนี่ยอันนี้เอาอันนั้นเอาไว้ก่อนนะฮะอันนั้นมันใช้เวลานาน แต่ว่าการที่จะมีเทคโนโลยีซึ่งดีเท่าในการผลิตเครื่องบินรบ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็รถถัง แล้วก็เรือดำน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินอันนี้ถ้าเกิดเทคโนโลยีถึงระดับเดียวกันได้ คราวนี้เรื่องของปริมาณมันก็ขึ้นอยู่กับแค่งบประมาณ เพราะฉะนั้นข่าวนี้มันเหมือนกับเป็นข่าวเล็กนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงนัยยะทางด้านการคานอำนาจกันในระยะยาวในการที่จะเป็นมหาอำนาจเนี่ยการที่ Chinese weapons pass combat in India นะฮะ คือมันบินได้โดยที่ผ่านการทดสอบโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยอะ่ะ อย่าลืมนะฮะว่าเครื่องบินรบสหรัฐเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยบางทีตอนลงจอดในเรือบรรทุกเครื่องบินก็มีปัญหานะฮะ อันนี้ข่าวใหญ่คือเครื่องบินรบของจีนใช้ได้ไม่มีปัญหา Chengdu เจ สิบ นะฮะ Chengdu เจ สิบ อ๋อผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมชมสารคดี Netflix ผมนั่งดูเมื่อวานเย็นแล้วก็มีความสุขมาก คือหมายความว่ามันคือสุดยอด American Manhunt ทั้งหมด สาม ตอนนะฮะ การไล่ล่าตามจับตัวโอซามาบินลาเดน โอ้โห คือผมเองผมติดตามข่าวสารการเมืองมา แล้วก็ได้มีโอกาสชมสารคดีเกี่ยวกับการก่อการร้าย การไล่ล่ากลุ่มการก่อการร้าย การปฏิบัติการสงครามระหว่างประเทศอะไรเงี้ย สารคดี American Manhunt โอซามาบินลาเดน การตามหาโอซามาบินลาเดนรวมไปถึงวันที่มีการสังหารโอซามาบินลาเดนในบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยในประเทศปากีสถานเนี่ย เมื่อวานนี้เข้าฉายใน Netflix เนี่ยผมดูวันเดียว สาม ตอนครบเลย สาม ชั่วโมงเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสารคดีที่รายละเอียดดีที่สุดเท่าที่เคยดูมานะฮะ คือไม่เคยชมสารคดีการเมืองการก่อการร้ายที่สนุกและรายละเอียดครบ และการลำดับเรื่องเนี่ยนะฮะโอ้โห มันระดับยิ่งกว่าต้องได้รางวัลออสการ์มันสุดยอดฮะ คนไหนมีเวลาวันนี้นะฮะสามชั่วโมงฮะนั่งดู สาม ตอน ผมคิดว่าเท่าที่ผมเคยดูสารคดีเกี่ยวกับการก่อการร้ายมาเนี่ยผมไม่เคยมีความสุขในการชมสารคดีไหนเท่ากับสารคดีนี้ สุดยอด Bypass by Trump Israel dismay but silent ก็ทรัมป์เขาไม่ได้อยากให้อิสราเอลจัดหนักขนาดนี้ไปเรื่อยๆไงใช่ไหมเขาอยากให้อิสราเอลถอยบ้างกรณีของอิหร่านเนี่ยกรณีของการไม่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เข้าไปในอิหร่านอะไรเงี้ยนะฮะแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เนทันยาฮูต้องการพูดภาษาเดียวกันปูตินนะครับไม่ไปตุรกีอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ มีรัสเซีย not going to Istanbul who will represent Russia it doesn't matter he's not into he doesn't want to do, do a ceasefire วลาดิเมียร์ปูติน skip นะฮะ Russia Ukraine peace talks นะฮะทั้งอเมริกาและรัสเซียสงสัยจะปล่อยผ่านแล้ว แล้วก็รัสเซียก็จะรบต่ออะไรประมาณนั้นจนกว่าตนเองพร้อมหยุดนะฮะ มีคนจัดรายการทาง TikTok อยู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามอายุ ยี่สิบสาม ปีเองวาลาเรียมาเกส ถูกฆาตกรรมในขณะที่กำลังทำคอนเทนต์อยู่ โอ้โห อุกอาจมาก Blake Lively threatened to leak best friends Taylor Swift private text unless she publicly took her side คืออย่างนี้เข้าใจว่าข่าวนี้มาจากทนายของบอลโดนี่ที่พยายามที่จะบอกสื่อนะฮะ เป็นทีมบอลโดนี่เนี่ยแหละ ส่งข้อมูลให้สื่อสารมวลชนรายงาน ส่งส่งให้ Daily Mail เนี่ยแหละ เปิดประเด็นว่า Blake Lively พยายามบีบให้ Taylor Swift เนี่ยอยู่ข้างเธอ ไม่งั้นจะปล่อย text อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นกลเกมของทนายของบอลโดนี่ที่ต้องการส่งสัญญาณไปที่ Taylor Swift นะฮะ